ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC นะครับ มื้อนี้มาส่งขี้ไก่แกลบนะครับ 200 กระสอบนะครับ ขี้ไก่หลายๆ ให้พี่ให้น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย มาเบิ่งครับขี้ไก่ โอ้ ส่งให้อีพ่ออีแม่เพิ่นใส่สวนอินทผลัม มาเบิ่งสอบนี่ ขี้ไก่นะ มาเบิ่งขี้ไก่เฮาครับ เนี่ยขี้ไก่เป็นจั่งใด เป็นแนวใด นี่แหละครับ ขี้ไก่ โอ้ ขี้หลายๆ ครับ แกลบน้อยๆ นี่แหละครับ คุณภาพครับ กระสอบละ 20 โลพุ้นละครับตัวนี้ ชุดนี้ 20 โลครับ ผู้อยากได้ของดีก็ติดต่อเข้ามาครับ ของดีมีคุณภาพราคาถูกๆ นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นี่ครับ ผู้จำหน่ายปุ๋ยขี้ไก่รายใหญ่ในภาคอีสานนะครับ บริการจัดส่ง มีรถเล็กรถน้อยรถใหญ่นะครับ ฝากไว้ครับ กดแชร์กดไลค์ ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ สิ่งใดที่มันมีประโยชน์นะครับ แนะนำให้พี่ให้น้องเกษตรกรนะครับ ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็สิสรรหานะครับ คัดสรรนะครับ สินค้าที่มีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าราคาของลูกค้าที่จ่ายเงินมานะครับ อันนี้ส่งให้พี่ให้น้องเพิ่นลูกค้าประจำนะครับ สวนอินทผลัมทั้งพี้ละ ทั้งขอนแก่นนะครับ 200 กระสอบ ปกติเพิ่นใส่ 400 กระสอบนะครับ แต่ตัวนี้ขี้หลายก็เลยแนะนำเพิ่นว่าเอา 200 กระสอบพอนะครับ คัดพิเศษให้ แล้วก็ราคาพิเศษให้นะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากกดติดตามรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย แล้วก็หันอยากซื้ออยากใช้อยากได้ก็โทรมาครับ 0973257575 ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยครับผม